อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 รีโก้เตรียมหวนซ้อมในรอบเกือบปี เซร์คิโอ รีโก้เตรียมกลับมาลงซ้อมอีกครั้งหลังจากหายหน้าไปตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่ผ่านมา มือกาวชาวสเปนมีปัญหาบาดเจ็บทางสมองหลังจากตกม้าและโดนเหยียบซ้ำระหว่างเดินทางกลับไปที่เซบีย่าช่วงกลางปีที่แล้ว ส่งผลให้ต้องนอนโคม่าหลายสัปดาห์ก่อนจะพ้นขีดอันตรายในที่สุด ที่ผ่านมา PSG ติดตามอาการรีโก้อย่างต่อเนื่อง ทั้งการส่งทีมดูอาการถึงสเปน และการดูแลตอนที่นักเตะกลับไปยังสโมสร ล่าสุดแอตเลติกรายงานว่านายด่านวัย 30 เตรียมกลับมาลงซ้อมอีกครั้งเร็วๆนี้ โดยยังเหลือขั้นตอนการรับอนุญาตจากทีมแพทย์อย่างเป็นทางการ ถือเป็นเส้นทางที่ผ่านความตายของริโก้ เนื่องจากแพทย์ที่รักษาอาการระบุว่าอาการของนายด่านสเปนรุนแรงถึงชีวิต แต่มีปาฏิหาริย์หลังนักเตะฟื้นตัวได้ดี และตอนนี้ไม่มีผลกระทบตามมา อย่างไรก็ตามทีมแพทย์ต้องทำการตรวจละเอียดอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ และหากไม่มีปัญหาคาดว่าริโก้เตรียมกลับมาลงซ้อมช่วงปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้า ฟูบิโอ โควาโลติ อดีตดาวเตะแชมป์ฟุตบอลโลกของทีมชาติอิตาลีเชื่อมั่นว่าเฟเดริโก เคียซ่าจะถูกนำเข้าไปอยู่ในตลาดซื้อขาย หากแม็กอเลกียังคงเป็นนายใหญ่ยูเวนตุสต่อไป ปีกทีมชาติอิตาลีทำไปเพียง 6 ประตูจาก 22 นัดทุกรายการในฤดูกาลนี้ และถูกเปลี่ยนออกหลังผ่านไปเพียง 60 นาที ในเกมชนะโฟซิโนเน่ 3-2 ที่อลิอันซ์สเตเดียม สัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2025 แต่ฟูบิโอ โคโลวาติ แชมป์ฟุตบอลโลกกับอิตาลีในปี 1982 รู้สึกว่าเคียซ่าจะจากไปเร็วกว่านั้น หากอเลกรียังอยู่ในตำแหน่งเทรนเนอร์แอมไลน์ในฤดูกาล 2024-2025 ถ้าอเลกรีอยู่ต่อผมแน่ใจว่าเคียซ่าจะถูกปล่อยสู่ตลาด ผมก็จะทำแบบเดียวกัน เคียซ่าทำไป 5 ประตู เมื่อพิจารณาถึงจำนวนเงินที่ยูเว่ลงทุนไปได้ เขายังทำได้ไม่มากพอ หากยูเวนตุสพบว่ามีสโมสรในอังกฤษที่กระตือรือร้นที่จะจ่ายเงิน พวกเขาก็จะขายเพื่อเอาเงินจำนวนนั้นกลับมา เคียซ่ามีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปลิเวอร์พูล รายงานล่าสุดของกาซาต้าเดลสปอร์ตอ้างว่ายูเว่จะไม่ยอมรับค่าตัวน้อยกว่า 40 ล้านยูโร ยูเว่จะนั่งคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะก่อนจบฤดูกาลเพื่อหารือเกี่ยวกับการขยายสัญญาที่เป็นไปได้ เคียซ่าย้ายมายูเวนตุสแบบยืมตัว 12 ล้านยูโรจากฟิออเรนติน่าในปี 2020 และไอมาไลก็เซ็นสัญญาแบบถาวรด้วยมูลค่า 43 ล้านยูโรในอีก 2 ปีต่อมา ยูเวนตุสติดต่อไปหาโบโลญญาเพื่อสอบถามรายละเอียดของลุยส์ เฟอร์กูสัน รายงานจากกาซาต้าเดลสปอร์ตบอกว่าคริสเตียน จูโตลี่ผู้อำนวยการกีฬาและโจวานนี่ มาน่า หัวหน้าทีมชุดใหญ่ของไอมาไลมีความสนใจเฟอร์กูสันอย่างมาก กองกลางสกอตแลนด์สร้างผลงานที่ดีทำ 5 ประตูกับ 5 แอสซิสต์และถือเป็นขุมกำลังสำคัญในแดนกลางให้กับโบโลญญา สื่ออิตาลีเผยว่าเบียงโคเนลี่ได้ติดต่อคนกลางเป็นอันดับแรกเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ โดยเรื่องนี้เพิ่งจะถึงหูโบโลญญาหลังตัวแทนนักเตะแจ้งไปหาต้นสังกัดเฟอร์กูสัน แม้ทางยูเว่ประเมินราคาไว้ที่ 25-30 ล้านยูโร แต่คาดว่าโบโลญญาคงไม่ปล่อยกองกลางวัย 24 ในราคาดังกล่าว โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่ารอสเซอร์บลูอยากได้ไม่ต่ำกว่า 40 ล้านยูโร และมีแนวโน้มเพิ่มราคาในช่วงหน้าร้อน เฟอร์กูสันย้ายจากอเบอร์ดีนไปเล่นให้กับโบโลญญาเมื่อกลางปี 2022 และมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2027 นาโปลีให้ความสนใจสเตฟานโน ปิโอลีและอีวาน ยูริชในฐานะกุนซือถาวรคนใหม่ของสโมสร ทีมดังเมืองเนเปิลแยกทางกับวอลเตอร์ มาสซาลีพร้อมแต่งตั้งฟรานซิสโก คาโฟนาเข้ามารับตำแหน่งกุนซือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังฝ่ายแรกทำผลงานได้น่าผิดหวัง กระนั้นมีการเปิดเผยว่านาโปลียังคงมองหากุนซือถาวรในหน้าร้อน ที่ผ่านมามีชื่อของคอนเต้ ซึ่งทางออโรดิโอ เดลาเรนติสประธานใหญ่อยากได้ตัวมาคุมทีมอย่างมาก อย่างไรก็ตามโอกาสที่คอนเต้จะตกปากรับคำมีไม่มากนัก เพราะสื่ออิตาลีระบุว่าคอนเต้ไม่มีความสนใจไปทำงานที่เมืองเนเปิล ส่งผลให้นาโปลีมองหาทางเลือกอื่น และมีชื่อของปิโอเล่กุนซือเอซีมิลานที่กำลังมีข่าวว่าอาจแยกทางกับมิลานหลังจบฤดูกาลนี้ นอกจากนั้นยูริชของโตริโน่ก็เป็นอีกรายที่อยู่ในความสนใจในตลาดหน้าร้อน และต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วเดลาเรนติสจะเลือกใครให้มารับงานสำคัญในฤดูกาลหน้า